ควบคุมประเทศ
ควบคุมประเทศสิครับประยุทธ์ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft ใบ้คำกัน
นี่
ครับผม
ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับไทม์กับพี่เฟรมแล้วก็ไอ้มอน
ฮะ
นะ
ครับผม ครับน้องไงต่อครับพี่
ครับผม
จังหวะนี้เรา
ไม่ไม่ไม่
คัดเลือก
ฮะ
อะไรพี่
มอนแม่งมาเหรอ
ไม่มายังไม่มา
อ้าว
วันนี้แม่ผมไม่แม่ผมไม่อยู่บ้าน
พยักหน้าดิ
อ๋อเหรออ๋อ
มอน
ไปป่ะ
จบแล้ว
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือพี่ม่อนตัวปลอมนะครับผม
เอออันนี้คือมอนตัวปลอมนะเราเข้ารหัสมอนแล้วก็หลอกมอน
ใช่ เออ
เอ้า
เล่น
เอาเหรอ
ใช่ใช่
โอเค วันนี้เราจะมาใบ้คำกติกาก็คือพวกผมจะมีคำใบ้นะครับผมอันนี้จะเป็นคำใบ้ของอ่าพี่เฟรมกับของไอ้มอนนะครับผมคือเขาทีมเดียวกันคือ
ใช่
ใช่
พี่เฟรมเนี่ยกับพี่ม่อนเนี่ยจะเอาคำใบ้มาประมาณยี่สิบคำใบ้แล้วจะมาใส่ของเว็บเว็บก็คือคำใบ้พวกนี้ที่อยู่ข้างในของกล่องผมเนี่ยจะต้องให้อ่าไอ้ไทม์เป็นคนใบ้
อ่า แอบดูเนี่ย
ส่วนของไอ้ไทม์จะต้องให้ผมเป็นคนใบ้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋
ต้องสลับกัน
ไอ้ทามมึงแอบดูอ่ะดูดิ
อ
เออเมื่อกี้
โอ้โห
อ้าวใคร
เมื่อกี้เปิดแล้วไอ้ไทม์เปิดอะ
มึงเร็วมากมึงเร็วมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เฟรมเปิด
แอบดูแอบดู
ไม่พี่
อ้าวเหรออ้าว
เมื่อกี้
ไม่ทาม
เฟรมเปิด
พี่เฟรมเปิด
มาเปิด
พี่เฟรมเปิดแล้วก็มีคนเปิดอีกรอบนึง
ทามมาเปิด
ผมยืนอยู่ข้างๆพี่เลย
อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นของม่อนกับของพี่เฟรมนะครับผมซึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ม่อน
เดี๋ยวดูในคลิป
อะไรพี่
แม่มึงไปยัง
ได้เลย
บอกว่าวันนี้แม่ผมไม่มา
ฮะ
ยัง
โอเค
นิ่งนิ่ง
ไปยัง
นิ่ง
ยัง
ฮัลโหล
ยังนิ่งอยู่
ได้ยินไหมเนี่ย
ไล่เลย
สบายดีหรือเปล่า
ผมผมผมพูดได้ยินไหมเนี่ย
ไล่เลย
ไล่เลยไปไหนก็ไปแม่
ไล่
ผมผม
ขอเวลาแป๊บปวดขี้
ไอ้ชิคกูพูด
ไป
เออ
ได้ยินไหมเนี่ย
ไปห้อง
ฮัลโหล
เออแอบเขียว
ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลเทส
ม่อนเร็วบอกแม่แม่ครับ
คุย
หิวข้าว
ปวด
ฮัลโหลฮัลโหล
จังเลยผมมาซื้อกินหน่อยได้ไหมอ่ะ
ที่
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยเอ้า
สักพักห้านาทีผ่านไปแม่กลับมา
ไม่ได้ยินเหรอฮัลโหล เว็บ เว็บ
เอาอีมอนไม่
เว็บผม
ใจเย็นได้แล้ว
ได้ยินแล้ว
ผมพูดได้แต่ต้นคลิปเลย
ใช่เหรอ
เอ้า
เออ
พยักหน้าทำไม
ไม่ผมผม
มางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าทีมใครจะเริ่มก่อน
เออ
อ่ะ
พี่
ผมบอกว่า
แต่ทีมกูดีกว่าทีมกูดีกว่า
เวฟพี่
ผมบอกว่าวันนี้แม่ผมไม่มาวันนี้แม่ผมไม่อยู่บ้าน
ช่วยผมด้วย
อ่าทีมอันนี้อันนี้อันนี้พี่ก่อนนะสรุปว่าพี่
อ๋อ
เออ
โอเค
ก่อนนะอ่าพี่พี่ทีมทีมพี่พี่ก่อนนะไอ้ไทม์จะ
ใครก่อนก็ได้ไป
อ่า
ต้องใบ้พี่
ฮะ ทีม
อ่าสรุป
โอเค
ใครก่อนนะ
ว่าไอ้ไทม์จะต้องมาเอาของในกล่องนี้เพื่อมาใบ้พี่นะ
โอเค
โอเค
ไทม์อย่าลืมกดกติกาแล้วนะเว้ย
ไปไปเต็มที่
ได้เลยพี่
ใครกดตบได้สัตว์เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยกูยังไม่แพ้อย่าเพิ่งกด
เอากูบังไงกูบังไม่เห็นไม่แบบไม่ให้ส่งสายตา
เฮ้ยดูดูก่อนถ้าเกิดสมมติกดแพ้เป็นไงพี่ออกมาหน่อยพี่ออกมาหน่อย
อ่าโอเคเอ้ยเจ้าครู
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
มึง
โอ้เชื่อชิว
อ่าเดี๋ยวเรามึงเอาคำแรกให้ม่อนก่อนว่ากูใบ้คำอะไรมึง
เกิดอะไร
<laughs>
จะต้องใบ้คำอะไรกูมึงเอาให้ม่อนดูก่อนคำแรกที่จะต้องมาใบ้พี่
อ่า อ่า
อ่าอ่า
เออได้
ม่อนส่งให้พี่เฟรมดูด้วย
จัดการคำเนี้ยไม่เป็นหรอกพี่เฟรมพี่เฟรมไม่ต้องดูหรอก
อ่า อ่าโอเคมา
เอายัง
คือกติกาการใบ้นะครับผมทามจะต้องส่งคำใบ้มาหนึ่งครั้งแล้วผมก็จะตอบไปถ้าไม่ถูกก็ใบ้ได้ประมาณสามครั้งถ้าไม่ถูกเลยถือว่าแพ้
อ่า สามครั้งสามครั้งโอเค
เสียคะแนน
อ่าไม่พูดยาวเกินเกินไหน
อ่าห้ามพูดยาวเกินอ่ะโอเคมา
ห้ามพูดไม่ห้าม
เออโอเค
ทาม
พูดห้ามพูดยาวเกินห้าห้าพยางค์อ่ะให้แค่ห้าพยางค์
เออโอเค
โอเคห้าพยางค์นะทามมา
พยายาม
แก๊งที่พี่เฟรมชอบ
บี เอ็น เค
อ่า
ถูกป่ะ
ถูก
ถูก
คำแรกถูก
อ่า
เอากระดาษมากระดาษมากระดาษมาบีมเทียมา
เย้ย มันง่ายมอนเราง่ายวะ
มามา
เดี๋ยวทำไมต้องพี่ชอบด้วย
คำที่สอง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 มาดูดิตรวจก่อนตรวจก่อนตรวจก่อนมาตรวจก่อน
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่า
อ่า
เช็คสภาพ
คำที่สองคือ
อ่ะโยนมาโยนมาโยนมาฝั่งนี้
เออจัดการจัดการ
เอ้ยอันนี้ง่ายว่ะ
เอาไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
คำนี้เอามึงให้พี่เฟรมดูด้วยดิคลิปพี่
ห้าพยางค์ เออให้พี่เฟรมดูพี่เฟรม
เอ้ยกูอยากจะรู้
เฟรมยังไม่ได้ดู
อ๋ออ่าอ่า
กูอยากจะรู้
ไปด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเอาดิต่อ
อ่ะ
เอามาดิ
เลยเอาเลยเอาอ่านแล้วไม่ใช่เหรอ
เอามาดิ
อ่ะใบมาใบมา
เออ
ดราม่าสัตว์
เสือดำ
ไอ้เหี้ย
ดู
ไอ้มึงเก่งจังวะ
เยอะ
เฮ้ยกูรู้อ่ะเฮ้ยสองคะแนนแล้วอ่ะ
เออ
เออส่งมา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 
ส่งมาส่งเออ
เฮ้ยง่ายจังวะ
เอออ่ะ
มาส่งมากับพี่เลย
ฮึบ
เออ
อ่ะอ่ะจัดการจัดการ โอ้ ไปดิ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 
เออ
โอเคโอเคโอเค
ไปดิ
โอเค
อ่ะต่อมา
เป็น ช่องที่เพิ่งเลิกกับแฟน
เฮ้ยเกินเกินพยางค์เกินอ่ะพยางค์เกินอ่ะมีเป็นก่อนอ่ะ
เออพยังเกินไปไปไปข้ามเลยข้าม
เรื่อง
ไปไปครับ
เลยพยังเกิน
ต้นตัด
เอา
ข้ามข้ามข้าม
ไอ้โอ้โหทามึงเสียคะแนนเลยเนี่ยไอ้เย้ย
ลุงตัดครับ
มึง
เออว่ะ
ลุงตัดครับ
โยนมา
ลืมอ่านพยางค์
เอาคำคำนั้นโยนทิ้งเลยคำนั้นโยนทิ้งเลย
ทำไม
อ่ะแล้วคำนี้คือคำว่า เตะเส้นไฟ
เตเซไฟเยอร์อันนี้รู้อยู่รู้อยู่
โอเคอ่ะอ่ะ
เอาไม่เอาไม่มึง
มึงเลิกกับแฟน
กติกามันมีให้ใบทั้งสามรอบทามไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ฮึบ
โอเคโอเค
อ่ะ
โอเค
มึงจะเอาหนึ่งครั้งตลอดเลยเหรอ
เอ้ยจัดการจัดการจัดการ
เอา
ควบคุมประเทศ
ควบคุมประเทศสี่ครับประยุทธ์
อืม
เฮ้ยใช่เหรอโอเคสามคะแนนแล้วเว้ย
เออ
จะตึงได้ไงวะ
โอเคมามามา
เยอะโคตร
ต่อต่อ
ไม่คนที่เขาเก่งไงวะ
มันเก่งอ่ะมันเก่งมากไอ้เหี้ย
เอามาเราทำมา เอามาดิ
พี่โบ๊ท
หลุดโค้ง
ผิดครับ
ผิด
เฮ้ยผิดว่ะ
ส่งส่งส่งให้ตามส่งให้ตามเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งไม่ต้องส่ง
อ่าโอเคทำคำที่สองมาทำ
คำที่สองครับ
รถ
อาสิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เออถูก
อย่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ว้า
โอเคได้กี่คะแนนแล้ววะได้สี่คะแนนแล้วโอเคเฮ้ยเอาเว้ยเสียไปคะแนนหนึ่งว่ะชิบหาย
เดี๋ยวตามส่งมา อ่ะไอเวมเอาจากการที่ทำ
อ่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปดิ
อันนี้ยากอยู่นะพี่ว่านะอันนี้ยากอยู่ทุกคนดู
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้อะไรนะ
เฮ้ยเอาเอาให้ทำให้ทำทำลืม
เอาไปไปไปเอาไปไปไปไอ้เหี้ย ไม่นึกว่าจำได้
อ๋อโอเคหนังเรื่องเด็ด
มันไม่
ตอนเด็ก
เฮ้ยหนังเรื่องเด็ดตอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรื่องเด็กตอนเด็ก
เด็กๆหกหกพยางค์
เฮ้ยยาวเกินยาวเกิน
อุ้ยมึงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้
หกพยางค์ครับหกพยางค์ครับ
ว้าวว้าวทิ้งทิ้งทิ้ง
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลย
หนังเรื่องเด็ดตอนเด็ก
หนังเรื่องเด็กเดี๋ยวนะหนังโป๊เด็กก็ไม่น่าใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
หนังเรื่องหนัง
ๆคำ
อ่าอันนี้อันนี้อ่าแฟนฉัน
ไม่ใช่
โอเค
อ่ะคำใบ้ที่สองนะ
อ่า
พ่อชักว่าวให้ดูหน่อย
ๆโอ้ชักบอกให้ดูหน่อยหก
พ่อชักว่าให้ดู
เฮ้ยหกพยางค์
พยางค์อีกแล้ว
ทางมึงเกิน
เอามึงมึงเอา
ไอ้เหี้ย
นะ
ตัดละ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 
เกินมาเอาเกินมาเอาคืนมา
โอ้โห
สองสองแล้ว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 ตัดละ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 มามามา
กูจะตอบ
สองอะไร
ตอบว่าอะไร
มึงกูจะตอบว่าชิงจังอยู่แล้วแต่มึงเกินน่ะ
อ๋อ เออ เออเดี๋ยว
เออต่อไปต่อไปต่อไป
โอเคจะตั้งสติก่อน
มึงเสียคะแนนเลยเนี่ยสองคะแนนแล้วนะทาม
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้น่าจะง่าย
เราได้คนละเก้าเราก็ชนะแล้วเนี่ย
เออเออเก้าเก้าคนละเก้าพี่เฟรมเก้าคนละเก้า
อ๋อ
อย่ารีบอย่ารีบ
ใส่ชุดสีแดง
สี่สี่สี่
อ่า
ใส่ชุดสีแดง เค อาร์ เค
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
คำใบ้ที่สอง ใช้ดาบปืน
ใส่ชุดสีแดง ใช้ดาบปืนเยี่ยมึงใคร
โอ้โห
ใส่ชุดสีแดง ใช้ดาบ
ง่ายมากเลยอะ
เย้ย
ใช้ดาบปืน
เอาเอาคำใบ้สามไหมคำใบ้สาม
อ่ะคำว่าสามคำว่าสาม
เออสามเลยนะ
อยู่ในหนัง
ไม่ หนังเป็นหนังใช่ไหม
เออ
อืม เสื้อแดง
เฮ้ย
ใช้ดาบปืนไอ้เหี้ยพี่ไม่รู้อ่ะเนี้ย
พี่
อ่า
ยอมแพ้ไหมครับยอม
พี่
ยอมป่ะ
แพ้ไหมครับ
อ่ะยอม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 
ยอมป่ะยอมป่ะ
อ่ะ
เฉลยหน่อย
มึงน่าจะตอบสักอันหนึ่งนะ
ภูไงพี่
เดดพูล
โอ้โห
โอ้เดดพูล
ใช
โอ้โห
่
มึงไม่บอกว่าเป็น
อะไรคำมันได้ง่าย
ฮีโร่อ่ะ
ไม่รู้
มึงไม่บอกว่าฮีโร่วะ
ไม่รู้
อ่ะ
มึง
มา
เอาดีครับ
รู้ไหมเนี่ยกูคิดไปถึงอเมริกาเลยเนี่ย
เกาไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะจัดการดิจัดการดิตามจัดการดิ
โอ้เสียคะแนนมากเลยว่ะ
อ๋อ
จัดการดิ
เร็ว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 กูเสียวกูเสียว
เป็นเครื่องดื่มสีเหลือง
เป็นเครื่องดื่มสีเหลืองโอเคได้ได้ได้สปอนเซอร์
คือเป็นเครื่องดื่ม เอ้ยได้
ไม่ใช่
ผิดครับผม
เอ้ยครับผมเอ้ยครับผม พี่แบบมัน
มึงจะแดกเยี่ยวก็
ดีๆ
มันมัน
คงเป็นไปไม่ได้
เอาคำใบ้ที่สองไหม
มัน มันสีเหลืองแล้ววะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เคยแจกทอง
อีกชิตัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่
คำใบ้ที่สามคำใบ้ที่สาม
เอาคำใบ้เหรอ
เออ
คำใบ้ที่สาม
ทำจากชา
โออิชิ
อ่า
เออ
เออถูกใช่ไหมถูกใช่ไหม
เอ้ย
โอเค
มา
มา
อันนี้นะอันนี้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงรู้ว่าม่อนไอ้
ไหน
อะไรพี่
ทามบอกให้กูใบ้อะไรคำพวกมึง
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่าทำไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไปเลยนะ
เออ
เคยแจกทอง
<laughs> อิชิตัน
เอ้ยถูก
มึงแบบเอามาใกล้กันวะ ว่าแบ่งคนละกันคนละอันก็ได้
เอ้ยได้หกคะแนนแล้วเว้ยโอเค
ไอ้ดามเอาเลย
ข้อสุดท้ายใช่ปะ
อันนี้นะ
อันนี้สุดท้ายปะ
สุดท้ายสุดท้าย
เอออันสุดท้ายละ
ใช่ อันนี้เลยวะโอ้โห ยากก็ได้ได้ยาก
ดราม่าวัด
ธรรมกาย
เอ้ย เหี้ยโคตรโคตรเก่งอะ
หมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วครับผม
โอ้เก่งเยอะวะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงขอเกมหมดก่อน
มาเลยครับผม
เป็นไงเป็นไงเจ็ดอันโอ้โห
โอเค เวฟเอาชิบ เอาไปเวฟแต่ชิงจังอ่ะมึงอู้ไม่น่าพลาดเลยตาม
เอาเว็บไม่เขียนเจ็ดอ่ะไม่ไม่ไม่เขียนไปเว็บเจ็ดอ่ะ
ใช่
เวฟเดี๋ยวเราตัวนี้เลยเวฟเจ็ดโอเค
คือ
โอเค
อ่ะโอเค
มันพลาดเพราะแบบนะ
ต่อไปเดี๋ยวนะเอาไม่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 ทำทำออกมาต้องสลับที่นี้แล้ว
เออ อ่ะอ่ะ
ให้พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
อ่
อ๋อ
เข้าไปพี่
า
เฮ้
เฟรมเข้าไป
ย
พี่เฟรมเหรอ
พี่เอาของจริง
ไป
พี่เฟรมอ่าพี่เฟรมโอเคทำเมาไอ
พี่เอาของจริง
เอ้ยผมเอาไอ้กล่องไอ้ที่ไม่ได้ใช้กัน
มอนเมา ไม่อันนี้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 
ไม่ผมมีที่ไม่ใช้ไงไอ้ที่ผมได้เกินมา
อ่าโอเค อันนี้ของพี่เฟรมนะ
เออ
โอเค
เหี้ยโคตรยากเลยสุด
มึงเราดูดูโอ้โห โอ้โห
เอามาดิอ่ะจะไม่คำไหนเอามาดูมาดูไม่คำว่า
อ่าเอา
ไหนไหนเอามาดูด้วย
เอาง่ายๆก่อนง่ายๆก่อนม่อนเอาที่เราได้
ปึ๊บ
ไหนไหน
ไหนโอเคโอเคอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายสงสารสงสาร
อันนี้ง่าย
โอ้
ไม่ได้เรียก
อ่ะ
โหง่ายมาก
อ่าเรื่องน้ำย่อย
อ่ะโอเคไม่ไป
อะไร
ไม่
พิมพ์ตอนชนะ
เอาเงียบเลย
เฮียอะไรเนี่ย
งงงงงงแดก
เอา
จีจี
เจ็ดแค่
เอ้ยถูก
เฮ้
เอ้
โอ้โห
ย
ยอ่ะหนึ่งคะแนนโอเค
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยได้เหรอเฮ้ยจริง
มาคำที่สอง
อันที่สองอันนี้
อ่ะโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอท่าไม้ตาย
อ่ะโอ้โหมึงไม่เขียนภาษาไทยว่าไอ้ไทม์กูอ่านไม่ออกเลยเนี่ยอันนี้อะไร
เออ เอานะเอานะ
คือเฮียวะเนี่ย
แอปลงรูป
เอออ๋ออันนี้อันนี้เออว่ะอันนี้ต้องเขียนภาษาอังกฤษใช่ไหม
แอปลงรูปเหรอ
เออ
แอปลงรูปสามคำโอเคได้อยู่ เร็ว
เร็ว
เร็วๆดิพี่อย่าเงียบดิ
ผ่านไหม
ฮะเฟซบุ๊ก
ไม่
โอ้
ผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผิดผิดโอเคคำที่สอง
เอ้ ย
คำใบ้ที่สองใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแอปลง
คนดังใช้
โอ้โห
คนดังใช้อ่ะเอาดิ
แอปลงรูปเราในใจไอ้เหี้ย
เออเร็วเร็วเร็วๆ
เอาดิ
อย่าช้าอย่าช้าอยู่
เดี๋ยวเด็กเครียด
เร็ว
ไอ้กูคิดไม่ออก
ห้าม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  search นะห้าม search นะ
ทำ search นะ
เอ้ยสัตว์อะไรสัตว์ละเอ้ย
เออ
เร็ว
เออ
ลงรูปลงรูปคนดังใช้
โอ้โห
เร็วดิ
ผมคิดว่าคำถาม
ข้ามไหมข้ามไหม
เหี้ยอะไรวะเนี่ยข้าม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 
ง่ายมาก
โอเคคำที่สาม
สัตว์เอ้ย มอน
คำ
เป็นรูปกล้อง
คำใบ้ที่สาม
คาเมล่า
ผิดนะ
อะไรวะ
เอ้ยโก้เอ้ย
กดเหี้ยอะไร
เอ้ย
ผิดแล้ว
โอ้ ยเหี้ย
อ่าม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 า อ่าคำนี้ก็คือ Instagram
เออแต่ไม่ไม่อินสตาแกรมเอาไปไป
อินสตาแกรม คาเมล่า
เออว่ะ
ไม่มึงไม่เคยใช้ไอจีเหรอ
Instagram
กูคิดไม่ออกเลยไม่คนดังมึงก็แบบ
อ่าอ่าต่อไป
อ่าโอเค
คน
ต่อไปอะไร
คำต่อไปครับผมพี่เฟรมพี่
ดังใช้ไอ้เหี้ย
เอา
เฟรมยังหนึ่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟรมได้กี่คะแนนแล้ว
คำนี้ครับ คำนี้ครับ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งใช่ไหมโอเค
อันนี้คำที่สาม
คำที่สามคำที่สาม
อันนี้อันนี้
โห
มันยากจังวะ
โอเคโอเค
แหก
<laughs>
แหกเลี้ยวแหกแหกเลี้ยวสองคำแหกเลี้ยว
เดี๋ยวพูดใหม่ดิ
แหกเลี้ยว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โบ๊ทเปล่าวะ
ไอ้กูไทยไม่ได้แหกเลี้ยวสองคำ เอาดิ
พี่โบ๊ทเปล่า
ผิด
ตอบมาอะไรเร็ว
รอรอรอพี่โบ๊ท
เออตอบ ตอบมาให้หมด
พี่โบ๊ท
ตอบ
ผิดครับ
ใช่ไหม
มาให้หมด
ผิด
พี่โบ๊ทอาร์สิบห้า
ผิด
ไม่ไม่ผิดผิด
อ่ะผิด
คิดอะไรวะ
เอ็ดคำที่สอง
ใกล้เคียงใกล้เคียง คำใบ้ที่สองเอ
เร็ว
่อ
อ้าว
ชื่อเต็ม
โบ๊ทบุย
ไม่ใช
อ่ะผิด
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่
ผิดคำใบ้ที่สาม
เหี้ยอะไรวะไอ้ตัวนี้
เฮ้ยคำสุดท้าย
คำใบ้ที่สาม
หนึ่งหนึ่งคำหนึ่งหนึ่ง
เตรียมตัวกดเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กดทำไมวะมันกดช่วงสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ชื่อเต็มรวมชื่อเต็มรวมเหตุการณ์
เออ ชื่อเต็มรวมเหตุการณ์โอเคได้อยู่
ไม่เกินสี่พยางค์ปะเนี่ยคำเนี้ย
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินไม่เกิน
เออ
ชื่อเต็มและรวมเหตุการณ์
เอ้ยอย่าไป search นะพี่นะมันไม่ดี
เออ
เร็วเร็วเร็วดิ
บอสแหกโค้ง
ใช้เวลา
อะไรนะ
ฮะ
บอสแหกโค้ง
ผิด
โบทแหกโค้งผิด
ผิด
ผิดที่อะไรอีกเนี่ย
โบ
เดี๋ยว
บดบุย
ทบุยแหกโค้ง
เดี๋ยวให้ให้เจ้าให้ให้ให้เจ้าให้เจ้าตัวอ่านเอา
บดบุยหลุดของ
กระทืบซ้ำเลยไอ้เหี้ยกระทืบซ้ำเลยไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค
อย่าง
นะ
คำต่อมา
นี้ก็ได้เลย
ต่อไป
คำต่อมา
เอาอะไรดีนี่
โอเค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 
ไหน โอ้โห
โอเค
อะไรวะมะ
มึงรู้ป่ะไอ้ทามบอกให้กูใบเห็ดหลินจือด้วยนะ
มา <laughs> เชื่อมันเมื่อกี้
จิโร่เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงคิดออกไหมเนี่ย
<laughs>
อ่า
อ่ะเร็ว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 
เห็ด
ผลไม้เหมือนตูด
ผลไม้เหมือนตูดโอเคห้าคำพอดี
น้อยเหมือนตูดเหรอ
เออ
อะไรวะที่มันสีชมพูอะคิดไม่ออก
เอา
อ้าวอ้าว
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้คำนี้ยากนะลูกพับปะ
ยากเอามา
ผิด
ผิด
ปองอ่ะ
ผิด
คำใบ้ที่สอง
คำที่สอง
สีชมพู
ก็ใช่แกเป็นสีชมพูกูคิดออกเว้ยแต่กูคิดรูปมันออกเว้ยแต่กูไม่รู้ชื่อมัน
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วถูก
เออไอ้เหี้ยเอาคำถามที่แบบคนไม่รู้อะมาไอ้สัตว์เอ้ย
ใครๆก็รู้กันว่าพี่มีมือคนเดียวไม่รู้อ่ะ
โอ้โห เออจริงเอาแล้ว
พี่ไม่คิดไม่ถึงอ่ะ
เออ
เอ้ยเป็นผมผมจะใบ้ผมจะใบ้แบบง่ายมากเลยนะเว้ยแบบ
ไม้สี
ไอ้เร็ว
รู้เลยอะ
อ่ะเร็วเร็วดิคำสาม
ไม้สีชมพู
คำใบ้สอง
ลูกตูด
ลูกตูด โอเคลูกตูดผิดครับผม
เดี๋ยวกูคิดคิดอยู่เลยผลไม้สีชมพูลูกตูดไอ้สัตว์
คำใบ้ที่สาม
เร็ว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 เอาตอบอะไร
โอ้โห
ยอม
มาก็ได้พี่หรือว่ายอมก็ได้อันเนี้ย
ยอมยอมเถอะจริง
ไอ้เหี้ยกูยอมสามคำแล้วเนี่ย
เหลือคำใบ้สามเหลือคำใบ้สามเหลือคำใบ้สาม
ยอมก่อนก็ได้ยอมก่อนก็ได้
ยัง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 มีวะ
โมโมทาโร่เกิด
โมโมทาโร่เกิดโอเค เนี่ยมันมันมันรู้แล้วพี่เฟรมมันเป็นลูกอะไรแต่มันไม่รู้จักชื่อแค่นั้นเอง
ๆเออ
ควายจริงเลยเว้ย
เออกูไม่รู้อ่ะ จริงกูไม่รู้ชื่อมัน
อ่า อ่าคำใบ้ต่อไปอะไรดี
อ่าโอเคงั้นอันนี้ยอมนะอันนี้ยอมนะ
อันนี้ยอมยอมไปแล้ว
เอออันนี้ยอมอันนี้ยอมจริง
นี่มึงยังหนึ่งคะแนนอยู่นะพี่
เออ
มันคือลูกท้อพี่ลูกท้อ
ไอ้เหี้ยเอาคำถามเหี้ยกันมา
ลูกทอ
เออ
เดี๋ยวนะมันมัน
อะไรพี่
มึงบอกว่ายอมแพ้ก็ได้เลย
เออ
ลูกยอมแพ้อะไรเงี้ย
เป็นผมผมจะใบ้
มันมีคำว่าลูกไงพี่ไม่ได้ไม่ได้
เป็นเป็นผมผมจะใบ้อย่างนี้เลย
มึงก็บอกว่ายอมเออผลไม้ที่ยอมแพ้อะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
เอามานี่เอามานี่เร็ว
โอ้โห
เฮ้ยเอาอะไรดีเอาอันนี้ดี
ม่อน
มันมีคำ
กว่า
อ่าไหนไหนไหน
โอเคอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
ไหน
ใครไม่
อ๋ออ๋ออัน
ไอ้เหี้ย
คิดว่าจะ
นี้อันนี้อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วอันนี้รู้อันนี้รู้
อ๋อ
กูอยากจะฆ่าคนคิดมาก
โอ้ยควายเอ้ย
ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะ เออ
เอาคนคนใบ้ยังงงเอา
เออ
ผมคิดคำใบ้แบบทุกคำถามอะคิดได้หมดเลย
เออ ขนาดอันนี้ง่ายนะเว้ยม่อน
เออมันง่ายแต่ผมคิดไม่ออกผมจะถามอะไรดีที่มันแบบไม่ตรงไม่
เอ็กอ่ะเร็วเร็วเร็วก่อนกูว่าคลิปนี้สี่สิบนาทีแน่นอนไม่เป็นไร
อืม
เปิดคอม
ใช่
มาคิดอ่ะเดี๋ยว
กดได้
เปิดคอม
อะไรนะ
ขึ้นตอนเปิดคอม
ขึ้นก่อน
วินโดว์
อื
ผิด
เพจเพจ
ม
เหี้ยอะไรอีกวะ
โอเค
คำใบ้ที่สอง
ข้อที่สอง
รุ่นแรกๆที่ใช้ นี่ห้าคำพอดีรุ่นแรกๆที่ใช้
โอเคเอาเร็วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
อ้าวเอ้ยแอบไป search ไปเนี่ย
พี่เฟรม
อะไรคือเลือกแรกที่ใส่วะ
รุ่นแรกๆที่ใช้ไม่ได้ใช้ใช้
<laughs>
อืม
โอ้ยเหี้ยเอ้ยคำถามแต่ละคำถามไอสัตว์เอ้ยใครแม่งคิดวะ
อันนี้ อันนี้ง่ายมากเลยนะพี่ถามไปถาม
ผมผมจัด
เหรอ
ไอ้มอนได้
มาเออ
เออ
เปิดคอมเรื่องแรกที่ใช้อะเหรอ
พี่พี่ก็รู้ไอ้พี่ก็รู้
เออ
เออ
เออพี่ก็เคยใช้
เนี่ยผมผม ผมก็ผมก็ใบ้ง่ายใช่ป่ะจริงป่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยว
ยังไงเด็กทั้ง
ไม่
อ่า
โลกแล้วก็
ของกูมัน
คำคำที่สามเลย
เคยใช้
ขึ้นมาเยอะ
ไหมพี่เฟรม
อ่ะ
ของกูมันขึ้นมาเยอะเลย
คำใบ้ที่สาม
คำที่สามเอา
อ่า ไอ เอาหนึ่งหนึ่ง มีอยู่คอมโรงเรียนมีอยู่คอมโรงเรียน
เฮ้ย สอง สามสี่
เออเมื่อเอาทุกอย่างมารวมกันพี่เอาทุกอย่างมารวมกันก่อน
เปิดคอมเปิดคอมรุ่นแรกที่ใช้มีอยู่คอมโรงเรียน
เออ
เออ
คอมโรงเรียนมันก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันเสมอไป
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเราก็เจอเปล่าวะ
เออ
เออ
เด็กๆมึงคิดว่าเด็กๆจะแบบรุ่นใหม่เหรอ
เปิดคอมแรกๆแล้วเจอพี่อ่ะเร็ว
ใครจะไปคิดได้ขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย
ยอมยอมแพ้เหรอพี่
มันง่าย
มึงอ่ะมึงได้รู้มึงรู้เปล่าไอ้สัตว์กูไม่รู้ด้วยเว้ย
รู้ผมรู้
เออ
เนี่ยผมผมเตรียมคำใบ้มาด้วย
มึงเตรียมคำว่าอะไรตรงเหี้ยอะไร
เนี่ย
อ่ะทำทำลองใบพี่เฟรมดิ
อ่ะใบ้เลยนะ
อ่ะใบมา
เอา
เดี๋ยวจำไม่ได้ว่ะแล้วนึง
เงียบเลยเด็กกู
มึงเตรียมไม่ใช่เหรอ
เตรียมมึงยังจำไม่ได้เลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้คิดคิดคิดออกเว้ย
พี่พี่
เออแต่
จอ
คำแรก
ตอนดูมันคิดออกเว้ยตอนดูมันคิดออกเว้ยแต่
สี่เหลี่ยม วินโดว์จอสี่เหลี่ยม
ไม่ได้มีคำว่า Windows ไม่
มันมีคำ
เออ
ได้
Windows
ว่า
เออ
เออช่างช่างมัน
อ่ะโอเคคำนี้พี่เฟรมไม่ผ่านแล้ว
แต่ Windows เอ็กซ์พี ป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
นะ
เออ ไม่ทันแล้วพี่
Windows เอ็กซ์พี ป่ะจะตอบตั้งนานแล้วเนี่ย
ไอ้ไง เขาตอบแล้วเขา
เออไม่ทันแล้ว
แต่
ตอบแล้วเขาตอบแล้วถูก
ไม่
โอ้โหมันรีบเชื่อ
จริงๆมันเป็น
ถูก
ของคนเดียวเลยอ่ะโอเคโอเค็
ไม่ก รู้อยู่มันเป็น Windows เอ็กซ์ พี เว้ยแต่มันกู
อ่ะอ่ะให้
โอเคถูก
คิดว่าแบบคำว่า
ให้ให้
Windows มันไม่ถูกไงไอ้เหี้ย
ให้ ให้ไปสองอ่ะอ่ะ
โอเค สอง
อ่ะต่อไปต่อไปคำใบ้อะไร
มันต้องบอกว่าถูกแล้วนิดนึงอะไรอย่างนี้หน่อย
ไอ้มอนมันไม่บอกพี่ไงว่ามันถูกแล้วไงมาคำที่
เฮ้ย ไม่
เออ
ต่อไป
สามมา
กูก็บอกว่า Windows อันแรกเลย
คำใบ้อะไร
อ่า
Windows เอ็กซ์ พี นะครับทุกคน
อืม
ต่อไป
ต่อมา
เอา
เร็วดิ
โอ้ช้ามอน
ชื่อย่อเพลงเกิร์ลกรุ๊ป
เอ้ยเอามาออน
เอาเงาให้กูดูเลยดิ
อันนี้
เออ
ชิโยเพงเกิล
หาย
ไหน
ไอ้เหี้ย
อันนี้มึงง่ายมากเลยแล้วมึงใบ้เขายากจังวะ
ไม่ไม่เอามีทั้งสามตาเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อเอาถึงสามเอาถึงสามป่ะ
เอาโอเคเอาเอาถึงสามเลยก็ได้
อ่าอันอันอันที่สองอันที่สอง
เออสองสองสองอ่ะ
ลุงขายไก่ทอด
ลุงขายไก่ทอดอันนี้ง่ายมากเลยนะพี่เฟรมมึงไม่ได้มึงไปตายเลยป่ะ
เออ
เกิร์ลกรุ๊ปไข่ไก่ทอดเฮียอะไรวะเนี่ย
เอามาพี่อย่า
ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้
อย่าเอาอย่าอย่าพี่ฟังอะอย่าอย่าเอาอันแรกกับอันสองรวมกัน
ย อ๋อเกิร์ลกรุ๊ป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่เกินแล้วเนี่ย
เกิร์ลกรุ๊ปมันเป็นไอ้นี่มันเป็น บีเอ็น
โอ้ยเหรอ
เค ป่าวะ เออ ลุงขายไก่ทอด ออกแต่คืออย่างนี้อะไรมึงขายไก่ทอด
บีเคขายไก่ทอด
เออเหี้ย
อ่ะคำที่สามไหมคำที่สามไหม
ไม่ตอนแรกเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยกูนึกถึงหน้า บี เอ็น เค มาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยแต่ไก่ขายทอด
คำคำที่สามไหม
หายไปเลยพวกนั้นอ่ะไอ้สัส
คำที่สามไหมคำที่สามไหม
สามสามดิสามดิ
ลืม ลืมคำใบ้แรก
มึงตัดคำใบ้แรกออกเอาเฉพาะคำใบ้ที่สองอ่ะ
เออ
ลุงขายไก่ทอด
ลุงขายไก่ทอดอ่ะ
อ่ะ คำใบ้ที่สาม
ลุงขายไก่ทอด
คำใบ้ที่สามอ่ะ
ไอ้เอ้ย
อ่ะพูดต่อมาเลยพี่
ลุงขายไก่ทอดเหรอ
เออเร็วตอบมา
คำใบ้ที่สามป่ะ
เร็ว
คำใบ้ที่
เรียก
คิด
สามป่ะ
คำเรียกคำใบ้สาวแล้วพี่
อยู่
สิบ
ลุง
เก้า แปด เจ็ด
ไอ้เหี้ย
ไก่ทอดพ่อเนี่ย
มึงเดาเดามาเลยพี่มึงเดาเดามาเลย
ไก่ทอดที่อะไรมึงเนี่ย
มึงเดามาดิพี่เดามาเลย
กูเดาไม่ออกเลยสัตว์มึงร้านหน้าปากซอยกูไม่สัตว์
โอเคร้านหน้าปากซอยผิดนะครับผม
เจ็ด
คำตอบคือ
เค เอฟ ซี
ผมผมจะใบ้อย่างนี้เว้ย
เนี่ย เคเอฟซี เนี่ยมึงโง่ใช่ไหม
เป็นผมผมจะใบ้อย่างนี้เว้ย
มึงคุมปากอะไรสัตว์ตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วมึงอะ
ไก่ไก่ทอดที่
ขายไก่ทอด
โอเคพี่เฟรมยังได้สองคะแนนอยู่นะครับผม
ขายทุกประเทศ
คำต่อมา
กระกรุ๊ปลงไข่ไก่ทอด
ไม่ก็
มึงมาเจอเหมือนกูมึงก็รู้ไอ้เหี้ยไก่ทอด
ไม่พี่ชื่อย่อชื่อชื่อย่อนี่พี่ผมบอกชื่อย่อเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะมันพี่จำเพลงนั้นว่าไอ้คุกกี้แล้วน่ะ
เออ เออ
ชื่อย่อมันคือ เค เอฟ ซี แล้วผมก็บอกว่าลุงขายเออผมก็เลยเปลี่ยนเป็นลุงขายไก่ทอดมึงก็จะโง่ไอ้พี่เอ้ย
เอามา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 เร็วเอามาเร็วอ่ะคำต่อมาคำต่อมาคำต่อมา
อ่าได้ได้
อ่า
ไอ้เหี้ยแต่ละคำแม่ง
อ่าอันนี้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 ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก
โอ
มันต่างไหมคำว่าเสือดำกูยังง่ายกว่านี้เยอะเลย
้
อ่ะอันนี้นะฟังผมนะฟังผมนะฟังผมนะพี่เฟรม ช็อตแมลง
ไม้ตียุง
อ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ไม้ตียุง
อะไรนะ
เยสสาวคะแนนว่ะ
เอ้ยคือ
ถูกถูกถูก
พี่เฟรม
โอ้ยช็อตมันแรงง่ายๆอันเนี้ย
อ่ะคำต่อมาคำต่อมา
คำ
เอออย่างนี้
คำต่อมา
ตอบว่า
เลยดิ
คำต่อมาอันนี้อันนี้
ไหนไหน
อันนี้อะไรวะเนี่
อันนี้แหละ
ไหน
ยอ่ะอันนี้ยากหน่อยอันนี้ยากหน่อย
เจ็ดเค เค เอฟซี
โอ้โห
ยังยากแล้วเนี่ย
โอ้โหอันนี้ยากกว่า เค เอฟ ซี นะผมว่า
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยจบแล้ว
ยากกว่าหลายเท่า
ข้ามสามเลยปะเนี่ย
อ่า
เร็วเร็วเร็ว
อ่าเป็น พาหนะ
เป็นพาหนะโอเค
สี่สี่
โอ้โห
โอ้โหยากว่ะ
เรือดำน้ำเครื่องบินรถมอไซค์
เออ กูจะกูจะตอบว่ารถแล้วเมื่อกี้
เจ็ต จรวด มีเยอะพี่อันไหนเลือกมาเลย
จักรยาน
จักรยาน
ไม่ใช่
ผิดครับผม
ว่าที่สอง
ไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไป
เอามาที่สอง
อยู่ในอุโมงค์
มงด้วย
รถไฟ
ผิด
ผิดครับผม
พี่ครับผม
คำว่าที่สาม
เอามาที่สาม
เอา
เอา
เร็ว
ตันเลย
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วหนึ่ง
เอา
ไอ้เหี้ย
เพิ่ม
เอา
คำใบ้สอง
รถไฟใต้ดิน
เอ
เ
จะคื
อ
ออสุด
อ
สุดยอดสุดยอดสี่แล้วสี่แล้ว
ยอด เนี่ยพี่ต้องกล้าตอบอย่างนี้เว้ยหมดยัง
เอ้ย
อ่าต่อไปต่อไป
เหลือสองเหลือสองอ่ะ
โอเคเหลือสองนะ
ไม่พอมันตันมันก็มันก็คิดไม่ออก
ไหนไหนไหน
อืมอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เหรอ
อันนี้ง่าย
เออว่ะง่าย
มาอันง่ายเว้ยอันง่ายเว้ยกูต้องผ่าน
อ่ะสามสองหนึ่ง อยู่ในไมค์ครับ
มีเป็นล้านเลยมึงทีนี้
แกะ
เดาเดามาอ่าแกะแกะไม่ใช่
ปิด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 
ผิด
ตื้อ
คำใบ้ที่สอง
ตือ
วันที่สอง
ตือ
ได้อาหารจากมัน
ได้อาหารจากมันโอเค
ไอ้ขี้แกะก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อ่าเร็วเร็ว
หมู
ผิด
ผิด
ผิดแตน
คำใบ้ที่
โอ้ย
เออ
สาม
สัตว์เอ้ยเชี่ย
อันที่สามอันที่สามอันที่สาม
ม่อนม่อนม่อน
เออ
คลิกด้วยถ้วย
พี่แก
ฮะ
ได้อาหารจากมันคลิกด้วยถ้วยอ่ะ
คลิก คลิกด้วยถ้วย
ม่อนม่อนพี่เบลจะบอก
อะไรพี่ ว่า
อันเนี้ยพี่เฟรมเล่นเกมมายังไม่รู้เลยนะว่ามันทำได้
เออ ใช่
สัตว์เอ้ย
<laughs> ตอบมาดิพี่ตอบมาดิ
ซุปเห็ด
เฮ้ย
โอ้โห
เกือบถูก
เกือบ
โอ
ไม่ใช่อ่ะวัวเห็ด
้
แอดแอด
แอดแอดโอเคคำสุดท้าย
อันนี้
อ่ะ
สุดท้ายครับผม
คำว่าคำว่าสุดท้าย
ต่อไป
เอานะสามสองอันนี้
ขอดูหน่อย โอเคมึงใบ้ไปเลยมึงใบ้ไปเลย
ได้เลยครับไม่สุดท้ายแล้วเหรอโคตรเร็วเลย
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วโอ้มึงตอบตอบผิดเพี้ยนแล้วเนี่ย
สุดท้ายนะพี่เอานะสามสองหนึ่งเป็นลมเป็นลมใช้
โอ้โห ตด
อย่าเสือกดิเหี้ย
เป็นลมใช้ยาดม
เออ
เออยอดได้ห้าคะแนนโอ้โอเคพี่อ่ะปล่อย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 
ใช่เหรอวะ ยอมรับความจริงไม่ได้
เออ ไปทำไปทำไปไป
ต่อไปนะครับผม
ไม่ใช่ได้ห้าคะแนน
ก็จะเป็นอ่าผมใบ้ตามนั่นเอง
วะ
ฮะ
มา
อ่าถามเข้าไปถาม
ว้าว
ถามอุ้ยทำกากทำอันนี้กากทำไม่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 ตัดสี่สิบนาทีเลย
ตัดอี พี ไหมตัด อี พี ไหม โอ้โหไอสัตว์จะโหดเกินไปแล้ว
โอ้โหเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเอา อี พี ป่ะ อี พี ป่ะล่ะ
เออไอพีงั้นตัดไปก่อนแล้วกัน
เออ อีพีป่ะเอาไว้เจอใหม่อีพีหน้าเนาะก็อีพีละสองคน
โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะผมเอาแค่นี้ก่อน อีพีหน้าเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเรามาไป
เออมึงอยู่นั่นแหละไป บ๊ายบาย
ไปละบาย
มึงทำ มึงทำกับลูกทีมกูได้แสบมาก
แย่มาก
จะตกโลกตาย
เคยอย่าลืมที่กดอย่าลืมที่จะกดไลค์ subscribe
โอเค ก็ไว้เจอกัน
ไปติดตาม
เออก็ไว้เจอใหม่
อีพี ต่อไปด้วย
อีพีหน้านะครับมาว่าไทม์มันจะได้เท่าไหร่นะว่าม่อนจะได้เท่าไหร่นะครับว่ากูจะทายม่อนถูกไหม
ไปละ เย้